วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีดทำครัวนะครับผมแบรนด์ดังจากญี่ปุ่นนะเนี่ยผมเลอยู่นะครับผมเล่มนี้หลายหมื่นอยู่นะครับผมเนี่ยก็ก็ตระกูลเขาเป็นตระกูลที่ทำดาบคาตานะนะนะฮะแล้วก็มาทำมีดทำครัวนะครับผมก็เล่มนี้นะผ่านการใช้งานมานะครับผมสนิมพึบอ่าลายฮาร์มอนหายไปแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นลายพวกเอ่อพวกขุมสนิมนะค่อนข้างที่จะฝังลึกอยู่นะครับผมเนี่ยฮะโหสนิมกินเหล็กไปเลยเสียดายนะฮาร์มอนจางไปจนแทบมองไม่เห็นนะครับผมความคมนะมีการลับคมมานะก็ถือว่าลับคมดีครับผมเนี่ยคมใช้ได้เลยปาดกระดาษนี่คือลื่นปื๊ดนะครับผมเหลือๆเลยนะนะครับผมแต่พอกดกระดาษนะมันกินได้ครึ่งเดียวครับผมนะฮะมันก็จะติดนิดๆหน่อยๆนะฮะมันจะมีความไม่สมมาตรบางๆอยู่นะเดี๋ยวแก้ไขให้ครับผมเป็นยังไงมาดูกัน ครับผมก็หลังจากที่ลับคมแล้วนะนะครับผมนะฮะก็เอาพวกรอยขนแมวรอยสนิมออกให้นะแล้วก็เรียกฮาร์มอนกลับคืนมานะครับผมเนี่ยครับนี่ฮะขัดแบบฮาโดรินะนะครับงานสวยเลยนะครับผม ราคาหมื่นนี่ลอยมาเลยนะครับผมเนี่ยสมราคาเลยนะนะครับผมความคมนะนี่แก้ไขให้แล้วครับผมหามุมลากปาดสบายๆนะนะครับผมนี่คราวนี้กลับมาแก้แค้นการกดกระดาษชืบไหลลื่น smooth สุดๆครับผมอู้สุดยอด ปาด freeform ก็ทำได้ครับผมแล่ปลาสบายๆเลยครัวคือสนามรบมีดคือดาบและเชฟคือนักรบผู้ไม่ย่อท้อ